นะคะ ขอบคุณทุกท่านเหมือนกันนะคะ ที่เสียสละเวลาเข้ามาเรียนกับโค้ชนะคะ เข้ามาเรียนกับโค้ชบุตรเนาะหวังว่าวันนี้จะได้ความรู้ไปต่อยอดนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ โอเคไหมวันนี้ก็ โค้ชบุตรยินดีมากๆเลยนะคะ ยินดีมากๆที่ได้มาส่งต่อในความรู้ที่โค้ชบุตรมีนะคะ ก็วันนี้นะคะ วันนี้เนาะโค้ชบุตรก็ ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆโค้ชบุตรก็ขอบคุณทุกคนเช่นกันนะคะ โอเค งั้นก็วันนี้นะคะ โค้ชบุตรก็ต้องขอลาทุกคนไปแล้วนะจ๊ะ โค้ชบุตรขออนุญาตส่งไมค์คืน MC สุดหล่อของเราเลยจ้า
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกด8กด9หรือกดหัวใจรัวๆให้กับโค้ชบุตรของเราหรือว่าอาจารย์บุตรของเราหน่อยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะอาจารย์จะได้มีกำลังใจมาสอนต่อในพรุ่งนี้นะคะโอ้สุดยอดยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ สุดยอดเนาะบางคนอาจจะมาจากรายการ WoodyShow เนาะอุ้ยวันนี้ให้ตั้งหน้าตั้งตารอเรียนวิธีการยิงแอดกับอาจารย์สุดหล่อของเราเลยนะคะโอ้บอกได้เลยว่าอาจารย์วินหรืออัศวินนะคะ บอกเลยว่าโอ้ขั้นเทพเลยนะคะขั้นเทพเลยเนาะคนไหนที่มาจากรายการ WoodyShow นะคะ วันนี้เตรียมตัวกินข้าวเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังอาจารย์นะคะ ติดธุระติดปัญหาอะไรนะคะ อย่าเพิ่งไปกังวลกับปัญหาเนาะให้เข้ามาเรียนก่อนนะคะ ให้เข้ามาเรียนก่อนเนาะ วันนี้เนาะก็จะได้เรียนการทบทวน การสร้างเพจแล้วนะคะการสร้างเพจประกอบด้วยกี่หัวข้อนะกี่เสาเข็มนะคะ กี่เสาเข็มนะกี่เสาเข็มนะคะ กี่เสาเข็มเนาะ ใครที่ตั้งใจฟังนะคะวันนี้การสร้างเพจของเราประกอบด้วยกี่เสาเข็มคะอุ้ยบางคนแสดงว่าตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะ6เสาเข็มสุดยอดมากเลยนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะอู้สุดยอดเลยนะคะอุ้ยโค้ชบุตรของเรา คงจะยิ้มแฉ่งมากมากเลยนะคะอุ้ยอาจารย์ก็เป็นยังไงบ้างคะบางคนสนใจเรื่องคอนเทนต์ใช่ไหมคะ โค้ชบุตรของเราเป็นยังไงบ้างคะโค้ชบุตรของเราเป็นยังไงบ้างคะสอนทั้งวิธีการสร้างเพจยังไม่พอนะคะ ยังมีวิธีการทำคอนเทนต์อีกนะคะ คนไหนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของคอนเทนต์นะคะ คนไหนที่ยังไม่เข้าใจวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างอธิบายดีนะคะสุดยอดเลยนะคะ โค้ชบุตรน่ารักโอ้ยโค้ชบุตรคงยิ้มแฉ่งเลยนะคะ บางคนบอกว่า98บาทเหมือนได้มาเรียนฟรีเลยนี่แหละค่ะพี่โอกาสก็เหมือนไอติมถ้าไม่ชิมมันก็ละลายนะคะเข้าใจง่ายใช่ไหมคะ ลืมใส่ชื่อเพจบางคำกลับไปแก้ไขนะคะกลับไปแก้ไขเนาะ วันนี้เนาะวันนี้ อธิบายดีมากๆเลยละเอียดนี่แหละค่ะพี่การทบทวนก็คือทำให้เราได้เพิ่มอีกนะคะเพิ่มอีกขั้นหนึ่งเนาะแต่ที่สำคัญเลยนะคะวันนี้ให้พี่ๆตั้งหน้าตั้งตาเรียนกับ อาจารย์วินของเราเลยนะคะอาจารย์วินนะคะท่านทำยังไงนะคะท่านทำยังไงถึงประสบความสำเร็จเนาะ เป็นผู้ชายตัวเล็กๆแต่ใจดีมากเลยนะคะใจดีมากเลยอาจารย์นะคะบางคนอาจจะมาจากรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะที่อาจารย์ถูกเชิญนะคะที่อาจารย์ถูกเชิญอาจารย์คนหล่อๆของเรานี่นะคะไปออกมา2รายการแล้วนะคะไปออกมา2รายการแล้วนะคะรายการแรกก็คืออายุน้อยร้อยล้านนะคะอุ้ยอาจารย์นะคะอุ้ยใจดีมากเลยนะคะ เป็นคนที่มีถูกรายการเชิญไปแล้วนะคะเชิญแล้วนะคะ2รายการแล้วนะคะวันนี้ใครไม่เข้าบอกได้เลยว่าโคตรพลาดเลยนะคะโคตรพลาดเลยนะคะ โอเคโอเคค่ะ แจ้งชื่อเพจยังไงอันนี้ ทักถามครูพี่เลี้ยงได้เลยนะคะขอคลิปด้วย ใช่ใช่ใช่โอเคนะคะโอเคเนาะวันนี้นะคะวันนี้ตั้งหน้าตั้งตารอเรียนกับอาจารย์วินของเราเลยนะคะอาจารย์ตั้งใจรอเรียนกับอาจารย์ของเราได้เลยนะคะอาบน้ำกินข้าวให้เรียบร้อยนะคะวันนี้เจอกันกับอาจารย์ 19.00 ถึง 22.00 เหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเดิมเลยแต่ห้องเรียนนะคะใครไม่รีบเข้าห้องเรียนเต็มไม่รู้ด้วยนะคะ MC ไม่รู้ด้วยนะคะ ห้องเรียนเปิด 18.30 ให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนในคอร์สเรียนนี้ให้รีบเข้าโดยด่วนนะคะก่อนห้องจะเต็มนะคะก่อนห้องจะเต็มใครๆก็รอตั้งหน้าตั้งตาจะเรียนกับอาจารย์วินนะคะอัศวินน้อยร้อยอัศวินน้อยร้อยล้านนะคะ โอเคนะคะวันนี้ก็เลยเวลาของทุกคนมาแล้ว MC ก็ขออนุญาตนะคะ MC ก็ขออนุญาตปิดห้องเนาะพรุ่งนี้มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะเวลาเดิม 11.30 ถึง 13.00 นะคะอาจจะมีเลทนิดหน่อยเนาะขอคลิปด้วยนะคะทักหาครูพี่เลี้ยงนะคะทักหาครูพี่เลี้ยงเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้คลิปการสร้างเพจเมื่อคืนนี้นะคะโอเคทุกคนค่ะ กดรีดออกจากห้องได้เลยนะคะแต่พรุ่งนี้มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะโอเคกดรีดออกจากห้องได้เลยค่ะ MC ขออนุญาต ขอตัวลาไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ